สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้ ก็เป็นวันอังคารนะครับที่ 28 กันยายนนะก็กำลังจะผ่านพ้น เดือนที่ 9 แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับฟุตบอลช่วงกลางสัปดาห์มีรายการสำคัญนะครับนั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็เตะกัน 8 คู่ด้วยกันนะครับในรอบแบ่งกลุ่มอันนี้เป็นนัดที่ 2 แล้วนะครับผมก็ วันนี้เหมือนเดิมครับเรื่องของทีเด็ดฟุตบอลก็จัดมาให้เหมือนเดิม 2 คู่ด้วยกันนะครับผม ก็จะเน้นที่นี่แหละในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ ไม่รอช้าละกันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกก็จะเป็นเกม ระหว่างนะครับอาแจ็คเจอกับเบซิกตัสนะครับก็ถ้าเกิดจริงๆวัดกันแล้วในเรื่องของ ชื่อชั้นทีมต้องบอกว่า สูสีนะครับเป็นทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจาก detail ต่างๆแล้วตอนนี้นะครับเรื่องขององค์ประกอบต่างๆต้องบอกว่าค่อนข้างจะสวนทางกันมากๆนะครับ อาแจ็ค ผลงานดีมากครับตอนนี้นะครับชนะมารัวๆเลยนะครับจากทุกรายการเนี่ย ชนะมา6เกมติดแล้วแล้วก็ไม่แพ้ใคร8เกมรวดถ้ากับปีนี้ซีซั่นนี้นะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ ก็ผลงานโดดเด่นในเรื่องของเกมรุกนะครับก็ที่ผ่านมาตลอด5เกมที่ผ่านมาเนี่ย ยิงไปทั้งสิ้น22ประตูแล้วก็เสียแค่ลูกเดียวต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นได้ดีทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วยนะครับส่วนเรื่องของสภาพทีมวันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างฟูลเลยนะเพราะว่าตัวหลักๆค่อนข้างจะลงสนามได้หมดนะพวกดูซานทาดิช นะครับเซบาสเตียนฮอลเลอร์นะครับ สตีเฟนแบกุยแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยนะครับตรงกันข้ามกับทางเบซิกตัสซึ่งต้องบอกว่าผลงานไม่แน่ไม่นอนจริงๆนะคือ ปีนี้เล่นในลีกก็เดาทางยากเจอทีมเล็กก็ทำแต้มหล่นนะครับผลงานไม่ดีจริงๆนะครับแถมที่สำคัญวันนี้ก็คือผลงานนอกจากจะไม่ดีแล้วเนี่ย สภาพทีมยังพิการด้วยนะครับเพราะว่ามีตัวเจ็บอยู่ ถึง ประมาณ10คน11คนแล้วก็มีตัวหลักอยู่ติดโผล่มาหลายคนเหมือนกันก็ดูแลคิดว่าวันนี้น่าจะส่งผลอยู่นะกับการบุกไปเยือนอาแจ็คนะครับผมซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับราคาที่เปิดมาค่อนข้างสูงของอาแจ็คที่ 2.75 นะครับได้ 2.25 คือต้องยิง3ถึงจะได้ตังค์แต่ว่าถึงแม้ราคาจะเปิดแบบแพงแต่ถ้าเกิดดูจาก เรื่องต่างๆนะต้องบอกว่า ผลงานดีกว่าสภาพทีมดีกว่าต้องบอกว่าวันนี้ค่อนข้างชัดว่าอาแจ็คน่าจะเก็บ3แต้มได้แต่จะยิงขาดไหมก็ต้องลุ้นกันนะครับแต่ถ้าต้องเชียร์ผมยังมองที่อาแจ็คแล้วกันเพราะว่าเกมรุกจัดจ้านแล้วก็หวังผลได้นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ไลป์ซิกนะครับเจอกับเบสิกไม่ใช่สิคับบูสนะครับ ไลป์ซิกชื่อชั้นดีกว่าจริงครับแต่ว่าปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะในเรื่องของกุนซือคนหนึ่งแล้วแล้วก็มีเรื่องของตัวผู้เล่นหลายคนที่ ออกจากทีมไปซึ่งเป็นตัวหลักๆด้วยนะก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะส่งผลอยู่นะทำให้ปีนี้ผลงานไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ สังเกตจากฟอร์มช่วงหลังไลป์ซิกค่อนข้างจะแผ่วไปเยอะนะคือ การชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินในเกมล่าสุดเนี่ยเป็นการชนะเกมแรกในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาแล้วคือส่วนใหญ่เนี่ยผลงานไม่ดีเกมรับไม่ดีรุกก็ไม่ดีต่างจากที่เราคุ้นชินกันมาจากหลายๆปีที่ผ่านมาก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ย การเจอคลับบรูซอาจจะดูดีกว่าในเรื่องของการเล่นในบ้านแล้วก็เรื่องของชื่อชั้นทีมแต่คลับบรูซก็ถือว่าเป็นทีมที่ดีดูจากเกมที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าต่อกรกับเปเชได้ดีมากๆแล้วก็สามารถแบ่งแต้มได้ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยคลับบรูซก็น่าจะเล่นเหมือนเดิมแผนเดิมแล้วก็ผลงานก็ดีเหมือนเดิมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยบุกไปเยือนสู้ได้นะครับอาจจะไม่ชนะแต่ก็อาจจะเก็บแต้มได้ถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมาวันนี้เนี่ยให้ไลป์ซิกต่ออยู่ที่ 1.25 ผมมองว่าแพงไปนะผมคิดว่าวันนี้เนี่ย ถึงคลับบรูซแพ้เต็มที่ก็น่าจะแพ้ไม่ขาด ก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยราคา 1.25 ผมให้ลองที่คลับบรูซดีกว่านะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของ อาแจ็คแล้วก็มีคลับบรูซนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ